บรรดาพิสุสมเนทั้งหลายบรรดาท่านทุธรบริษัททั้งหลายตอนนี้ไปก็จะขอนำมาปฏิบัติของท่านผู้เท่าที่พูดมาแล้วเมื่อคืนก่อนเอามาซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปฏิบัติของท่านผู้เท่าตอนนี้ผมสนใจมากแล้วก็รักมาก ทั้งนี้พ่ะอะไรเพื่อการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็มีความประสงค์อย่างเดียวคือต้องการจุดจบเมื่อมาเปิดดูปฏิปทาของท่านบุเท่าตอนนี้รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าจะคิดจะจดจะจำเอาไว้ ทั้งนี้พ,อพ่อะไรเพระว่าเป็นปฏิบัาที่ท่านปฏิบัติกันในชาตินี้เองในช่วงระยะเวลาใกล้ๆมันไม่ไกลแล้วก็เป็นคนที่เรานึกว่าเราจะมองเห็นหน้ากันได้ไวๆคือตายจากเราไปไม่นานนักจึงเห็นว่าปฏิบัตินี้ไม่น่าจะลำบากคือน่าจะทำกันได้ทุกคน แต่ผมนี่ก็มีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่าความปรารถนาของผมนี่มันจะได้เหมือนท่านหรือไม่ได้ก็ไม่ทราบในชีวิตนี้แต่ความจริงใจนรักที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมานี่ก็มีความปรารถนาอยู่อย่างเดียวอยากจะให้จิาตรูศาสนามันเสร็จไปจากใจ ถ้าบังเอิญชีวิตนี้ไม่สามารถจะทําได้ก็ตั้งตั้ง,งใจทําชีวิตหน้าต่อไปถ้าขณะใด,ดที่ลมปราณยังมีอยู่ก็อย่าขอยึดถือถ้อยคำขององค์สมเด็จพระบระมครูโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งยึดเอาแนวปฏิบัติของท่านพระเท่านี้ปฏิบัติจึงกว่าจะสิ้นชีวิตแต่กิจนั้นจะจบหรือไม่จบก็ตามใจ ถ้าระยำม,มากมันก็ไม่จบระยำน้อยก็อาจจะจบก็เอาเรื่องของท่านมาพูดกันใหม่เรื่องเก่าเล่าใหม่ให้ขึ้นต้นว่าพระพุทธโอวาทเป็นโอวาทอันสุดท้ายที่องค์สมเด็จพระจอมตายบอกว่าเพื่อการจบกิจตอนนี้แล้วท่านหลายผมพอใจติดใจเหลือเกินคำว่าจบกิจได้ถือว่าเป็นโอวาทตุดท้าย ตามา่เทื่าาองกล่าวว่าสมมอบให้ท่นนานป harma มคล k a นะมาสอนแทนท่านแล,ทนลนะลาาท่านมหาโมคคัลลานะก็โปรดรับตรัสมาเกล่าวว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มาสอนแทนเวลานั้นเป็นเวลาเก้าน,น,นาฬิกาสามสิบนาทีนี่ท่านนั้นหลายฝั่งแล้วแล้วก็ลองนึก นึกทบทวนไว่าเวลาปฏิบัติของท่านนะ่ะท่านปฏิบัติเวลาไหนกันบ้างเก้าเฬิกา30นาทีนี่ความจริงก็หลังเวลาอาหารเข้าใจไวหลังเวลาอาหารเล็กน้อยคนจะมีแขกจุดนี้แขกคณจะว่างไปนิดหนึ่งไม่อย่างนั้นคนจะไม่ปล่อยเวลาทิ้ง9้าฬิกา30นาที เพราะว่าตามปฏิปทาของท่านนี้ทราบอยู่ว่าตื่นขึ้นมาพับเวลาเท่าไหร่ก็ตามปฏิบัติทันทีถ้าเวลาจะฉันพระตาหายก็ใช้อาหารีปฏิโกรยสัญญาเป็นปกติเวลาท่านบันทึกบอกว่าเก้านาฬิกสามสิบนาทีเข้าใจว่าเวลาที่กำลังฉันอาหารอยู่คนจะมีใครสคักคนหนึ่งหรือพวกหนึ่งมันนั่งคอย ขัดคอมาหาไม่ว่าขัดคอก็ไม่ได้เขามาหาก็ต้องถือว่าขัดคอก็ได้แต่ว่าท่านก็ไม่โกรธทำตามหน้าที่ท่านกล่าวต่อไปว่าพระมหามุคคลลานะสั่งว่าให้กำหนดใจลงในความไม่มีของปัญจขันปัญญยขันก็ได้แก่ขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารมิยญญาณ แว่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่มีมันมีก็เหมือนว่าไม่มีเพอมันไม่มีการทรงตัวอะไรทรงตัวมีได้มีแล้วเดี๋ยวก็พังมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นที่ความเสื่อมไปในทามกลางมีการสลายไปในที่สุดรูปมันก็ปลายกฏขึ้นเดียวเดียวท่านบอกว่าชีวิตเหมือนความฝัน รูปโฉมนมพันเหมันดอกไม้ให้ชีวิตของเราที่ทรงตัวอยู่นี่มันเหมือนกับความฝันมันมีอยู่แล้วไม่ช้ามันก็พังสลายไปรูปโฉมนมพันเ์มันดอกไม้ดอกไม้มันแรกทีแรกยังไม่ยังตูมต่อมาก็แย้มทีละน้อยละน้อยบานเต็มที่มันก็สวยแล้วก็ร่วงกระโจยไปทีละน้อยละนน้อยในที่สุดก็พังไป นี่สภาวะของรูปมันก็เป็นชิ้นเดียวกันให้สิ่งกินเราต้สัมผัสมันก็เหมือนกันท่านบอกว่าทุกสิ่งทั้งหมดนี้จงรักษาอารมณ์ให้เป็นเอกอารมณว่ามันไม่มีคําว่าไม่มีในความจริงมันมีมีแล้วต่อไปมันจะไม่มีเพราะมันจะพังรูปมันทรงอยู่ได้ไม่นานมันก็พัง เสียงที่เรามีความพอใจฟังแล้วกว็าหายไปเจลกลิ่นที่สัมผัสจะูกหมก,กระทบแล้วกว็าหายไปการสัมผัสที่พึงพอใจสัมผัสแล้วเลิกสัมผัสก็าหายไปรถที่สร้างความทราบซั้นจากปลายลิ้นกลางลิ้นถึงโคนลิ้นลดก็าหายไป อย่าไปสนใจมันว่ามีเพราะมันผ่านไปแล้วมันก็หมดไปไม่ช้ร่างกายมันก็สลายตัวท่านบอกว่าจงรักษาอารมณ์นี้ให้เป็นเอกะขะตารมมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีหมาอันนี้เห็นยนได้แก่อาการสารบัรจายจ,จะนะดำมังไปเทียบกันแต่อารมณ์ะนิผานนี่เป็นอรมณันตัตกิเลส อาการสารนั่ใจเจตนะที่ท่านเจริญกันให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสลายไปว่างไปเหมือนกับอากาศหรือว่ากินจัญญาเจตนะไอกินจัญญาเจตนะที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกในมันไม่มีอะไรเหลือหมดไม่มีไปลงกันตรงนั้นได้เข้าไปในปัจนาญาณนาสัญญาเจตนะอารมณ์นี้ไม่ใช่ มันมีก็ทำความรู้สึกเหมือนว่ามันไม่มีตอนนี้แต่ว่าท่านสนใจในอรูปฌานจะรู้สึกว่าายจิตมันท่งตัวเห็นชัดๆเป็นนั้นว่าท่านแนะนำว่าองค์สมเด็จพระสุนทรวัทรให้ทำความรู้สึกว่าปัญจขันทั้งหมดและทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ นีถตาหวนเข้าไปดูถึงมหา,า,นนาสิปฐานสูตรก็จะรู้สึกว่าเป็นของไม่แปลกหลังจากนั้นท่านให้เพ่งอารมณ์อ่าเพืพ่อนเพมันเกิดขึ้นจากรูปอารมณ์ดีเห็นรูปไปไงรักในรูปรูปสวยทรงดีผิวสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสดีไอ้คำว่าดีๆอย่างนี้ให้พิจารณาดู ว่าทั้งหมดนี้ที่มีสภาวะมีรูปเป็นต้นมันเป็นของที่ไม่มีทำไมจงว่าไม่มีมันมีนี่มันมีแล้วมันเดี๋ยวมก็ไม่มีย้อนไปถึงปูย่ย่าตายายทวดพวอเง้าเหล่ากอเราตั้งแต่ตอนต,อนต,อนตอน้น เราอาจจะรู้ว่าพ่อเราเป็นลูกของใครลูกของปู่ปู่เราเป็นลูกของใครลูกของโทษโทษเราเป็นลูกของใครลูกของพอ่อโทษแม่โทษแล้วท่านนั้นหลายเรานั้นมีไหมในเวลานี้ด้ทรัพย์สินของท่านหลายที่ท่านหลายมีทรัพย์สินอยู่มีบ้านช่องเรือนโรงเพิ่มทองท่านหลายแล้วนั้นมันมีเหลือไหมมันไม่มีทําไมว่าไม่มีมันหมดไปแล้ว ร่างกายทั้งหมดแล้วก็เราล่ะยังจะมีอะไรต่อไปไม่มีอาการหมดหรือยังไงนี่ผมกขยายนะครับท่านบอกว่าไม่ให้ยึดถือคือให้ปล่อยไปเสียไม่เกาะอยู่ไม่ยินดีคือชอบใจด้วยแล้วก็ไม่ยินร้ายคือไม่ชอบใจด้วยในเมื่อมันทรงตัวอยู่เราก็ไม่ยินดี ถ้ามันย่อยยับลงไปเราก็ไม่ยินได้ลอยมนรดาสภาพจิตยอมรับนะถือว่าสิ่งทั้งหลายเานี้มันเป็นของธรรมดาถ้าเรายังไปติดมันอยู่ก็ชื่อว่าเราเป็นท่าตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์เราจะไม่มีความสุขตลอดชีวิตแม้ตอนนี้ก็ควรจะคิดนะครับควรจะคิดตาม ผมได้ชอบจริงๆผมอยากจะภาวนาแม้บนเจ้าพ่อเจ้าปู่ที่ไหนเนอถ้าตามใจของผมไม่ได้อย่างท่านพูดเท่านี่จะเอาผมเท่าไหร่ผมก็ให้ถ้าผมมีเนะี่ยใจแกเสือ้อแกผ้านี่ผมก็แกให้ถ้าใจผมได้อย่างนี้ผมพร้อมพร้อมที่จะยอมเป็นทาสรับใช้ด้วยการทั้งพวงเพาใจมาสบาย เองกล่าวแต่ว่าให้ทําใจใเป็นเอกัตตารมณ์ให้อารมณ์มันทรงอยู่อย่างนี้เอกับแล้วก็เป็นหนึ่งมีอารมณ์อย่างนี้อารมณ์เดียวที่เราจะทรงอยู่ไม่มีอารมณ์สียอื่นเข้ามามาสอดแทรกเข้ามาเจียนุญฟังแล้วก็จาจาแล้วก็คิดกิดกองพวกท,ท่านท่านทําความดีกันอยู่มากแล้วเวลานี้มีมากท่าน ก็ผมถือว่ามากท่านนะอาจจะเหลืออยู่บ้างจะบอกว่าหมดทุกท่านจะหาผมเดาเกินไปในบางท่านจะบอกว่าอไอเจ้าเท่านี่งโงน่นี่ฉันไม่ได้มีความคิดอย่างเธอสักนิดหนึ่งเธอมาบอกว่าทุกท่านนี่ฉันไม่ไทำตามนะที่เธอพูดมาทุกวันทุกคืนนะวันนักตะกี่หนนะฉันไม่เคยเห็นด้วย นี่ฉันมาบมบอดแต่ฉันมันหลอกชาวบ้านเขาเล่นกระโกว่าฉันเป็นนักบวชเท่านั้นฉันนั่งนั่งเอาเปรียบชาวบ้านไอ้เจ้าเท่าบอกว่าทุกคนมันไม่ใช่ไม่ได้ไเจ้าเท่าไม่โง่แต่ความจริงผมไม่ว่าถ้าจะโง่ก็ยอมโง่แต่ถ้างบอกว่าหลายมากส่วนมากที่ไม่ลงมาทุกท่นานก็ไม่รู้ใจท่านผมไม่ใช่พระพุทธเจ้า ทุกท่านตั้งใจดีและมากท่านตั้งใจดีอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เวกิจเขาุทธศาสนาถ้าไม่เพิกเฉยจิตส่วนตัวถ้าไม่เพิกเฉยงานหลัวไม่ขาดงานลาดไม่เสียคนอย่างนี้ดีทุกคนอย่างนี้ปรารถนาอะไรก็ได้แต่ว่าอย่านึกว่าผมเป็นพระหลานไปแล้วนะ เวลานี้ผมกําลังจะพยายามพุ่งคลาปฏิบปทาของท่านพระพุทธพบนี่ผมดีใจเกือบตายคิดว่าชีวิตนี้ของผมไม่เป็นหมันแน่ผมไม่ได้มากผมเอาเอาน้อยเพราะผมเป็นคนอยากความรู้สึกของผมเป็นคนโลภมากอยู่เสมอเห็นว่าผมไม่รู้จักพอสักที สร้างสมทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ตามมีหรือไม่มีก็ทำดัทุกสิ่งทุกอย่างท่านหนึ่งเป็นความสุขส่วนตัวได้ใจสบายสองมีความสุขเป็นส่วนสนาธารณประโยชน์ได้ทำอะไรทุกอย่างแปรรทตนเองเป็นสำคัญ แล้วตัวเองเป็นสำคัญยังไงคือว่าถ้าตัวเราชอบแบบไหนคิดว่าคนอื่นก็ชอบแบบนั้นทําให้ไม่เกิดความสุขไม่ได้นี่ผมเป็นคนตะกาศตะครามเยาวอย่างผม,มน่าจะลําบากเอาละเป็นอะไรองผมผ่อนไปด่ผมไม่เห็นท่านผู้เท่าข้าผมก็ตะกระมั่งสิชอบใจนี่ท่านก็เป็นคนห่างผมไม่เท่าไหร่นี่นาะ ทำไมท่านทําได้เราก็ทําได้แต่ทําได้เท่าท่านหรือไม่เท่าท่านก็ช่างไม่ได้มากก็เอาน้อยเอาให้มันได้เพราะมีวิสยัขยขโมยขึ้นชื่อว่าขโมยแล้วเข้าบา้านใครต้องหยิบของให้ได้ไม่มากก็น้อยไม่งั้นมันเสียจริยาของขโมยภาพพจน์ของขโมยมันจะเสียไปหมดเราต้องเอาให้ได้ไม่ได้ทั้งห้าปัญญากันห้าเอาหนึ่งก็เอาเดียว ตัดรูปไม่ได้ก็ตัดเสียงตัดเสียงไม่ได้ก็ตัดกลิ่นตัดกลิ่นไม่ได้ก็ตัดรถตัดรสไม่ได้ก็ตัดสัมผัสเวลานี้สบายตัดสัมผัสได้แล้วก็ไม่มีเมียกับเขาอ่ะมีก็มีไม่ได้ในเป็นพระมันก็ต้องตัดไปได้หนึ่งละโกโก้ไปได้หน่อยว่าต่อไปท่านบอกให้ทําเป็นเอกตารมให้รงงสมอยู่อย่างนั้น อย่างเดียวอย่างอื่นไม่ปนไม่มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงรักษาไว้อย่างนั้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีมันสลายหมดไม่ยึดไม่ถือมันแล้วสอนต่อไปว่าให้ตั้งอยู่ในเมฆขายาณไม่ว่าเราจะไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหลายเหล่านี้เราจะเฉยโดยไม่ยอมรับอารมณ์อย่างนี้ไว้ในใจของเรา ว่าอารมณ์ที่ว่ารูปมันดีเสียงมันดีเนะี่ยเป็นต้นไม่มีในใจของเราเราทรงให้ทำใจนี่เป็นคำพูดของพระมหามคคลลานะที่ท่านพระเท่าทรงไว้ว่าทรงสั่งมาให้ทำใจให้ผ่องใสในพระมิหารสี่พระมิหารสี่ก็รู้จักกันแล้วนี่โดยที่ว่าสัต แด้บ,บุคคลทั้งหมดควรได้รับความเมตตาคือความรักควรได้รับความกรุณาคือความสงสารให้ตั้งใจทำให้ดีโดยไม่เกียรครานนี่พระพุทธเจ้าสั่งมาสั่งพระหามุคลานะมาบอกว่าหากไม่ประมาทจิตจะพ้นจากอาสวะคือพ้นจากกิเลสทั้งหมดเป็นพระหลาน นับตั้งแต่วันนี้ไปจงครบหกสิบวันฟังแล้วท่านบอกว่าแหมพอฟังคำว่าหกสิบวันเท่านั้นคิดว่าวันนี้หกสิบมันเป็นวันทุ่งนี้ดีใจซึกับตายว่าเวลาหกสิบวันไม่ไกลสำหรับเราดูบันทึกของท่านต่อไป ท่านบัทึกไว้ว่า28กรกฎาคม2506ตรงกับวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเก้าเป็นวันอาทิตย์ครบกำหนดก่อนสิ้นเดือนประมาณรุ่งอรุณคือได้รุ่นใหม่ของวันที่หนึ่งสิงหาคม2506ท่านเขียนไว้ข้งท่านอย่างนี้ก็ว่าไปว่าไปก็หมายความว่า ตอนว่าตองก่อนตันเขียนยี่แปดกระกฎาคมตรงกับวันขึ้นเจ็ดข้าเดือนเก้าตรงกับวาทิตศอ้อหมายความท่านอาจจะบอกว่าท่านปฏิบัติครบกําหนดก่อนสิ้นเดือนประมาณรุ่งอรุณของวันใหม่ของที่หนึ่งสิงหาคมท่านเป็นึกไว้แค่นี้ผมก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรก็ฟังของท่านต่อไป ท่านบันทึกไว้ว่าพระขีนาศพระขี่นาศนี่หมายถึงพระอรหันต์คือเป็นผู้มีกิเลสสิ้นแล้วนะขี่นาศแปลว่าเป็นผู้มีกิเลสหมดไปแล้วสิ้นไปแล้วได้มาบอกระถาว่าได้มาบอกคาถาเรียกจิตตนสําหรับเทศสําหรับอบรมสําหรับสุนทนานาทให้ใจคนน้อมมาหา ถ้าถามว่าอย่างนี้นะจิตตะมาหาจิตตังปียังมะมะ,มะจะไม่ดีนะครับว่าจิตตะมาหาจิตตังปียังมะ,มะมะท่านว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตแล้วนี่ถ้านอนุญาตแล้วก็ใช้ได้ของพระพุทธเจ้านี่ถ้าไม่ทรงอนุญาตใช้ไม่ได้ แต่ผู้เรามาขโมยของท่านนี่เราก็คงใช้ได้อ๋อพริกมาหน้านี้เป็นนมาเข้าใจว่าท่านบอกวันที่หนึ่งนั่นหมายถึงว่าวันที่หนึ่งเป็นวันที่พระขีณาสมาบอกคถาพอกมาถึงหน้านี้ก็พบบอกว่าสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกตรงกับขึ้นสิบสองค่ำเดือนเก้า ท่านบอกว่าเวลานี้วันนี้เวลาเช้าตื่นขึ้นมาเลืมตาุบตามปกติกลางคืนก็ไม่ค่อยได้หลับองนี้ดูปฏิปฏาัาิรพอฟ,อฟัดแหลกเครื่อฟัดให้กิเลสแหลกก็ดีกว่าฟัดให้ร่างกายและจิตใจมันแหลกเพราะหน้ากิเลสฟัดท่านฟัดแหลกท่านบอกว่าจเจริญสมถธรรม ได้ผลด้านสมาธิสูงมากจะไม่ดีนะคำว่าสมาธินี่เราได้ถึงไหนรักษาอารมณ์ให้มันมากที่สุดดีที่สุดเท่าที่จะพึงรักษาได้ทนระงไว้ได้ท่านบอกว่าความจริงวันนี้พุ่งซ่านมากทั้งกลางวันและกลางคืนท่านกล่าวต่อไปว่า ในระหว่างที่อยู่ระหว่างว่าโสดารายละเอียดคำว่าโสดารยละเอียดนี้หมายถึงพระสกิทาคามีจะไม่ดีไว้การที่จะทรงจิตของเรานะดูปฏิเวทาของท่านบุตรเทาท่านจะไม่ยอมเชื่อองค์ของท่านเด็ดขาดถ้ามีอะไรสงสัยว่าจะดีใครว่าดีว่าเด,ด่นไม่จะเป็นเสียงทิพย์เสียงสวรรค์ ท่าก็ไม่ยอมรับฟังไม่ยอมรับเชื่อถอยหน้าถอยหลังก็ยับขยายให้มันแน่ใจยอยู่เสมอนี่การปฏิบัติเพื่กรรมฐานเพื่อผลดีเนี่ยก็ทํากันอย่างนี้จงอย่าลืมพัมบาลีว่าตนาโจทยาตานังกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตนไว้เป็นปกติจะมีผลใหญ่อย่าไปมองในด้านดีคือมองในด้านชั่วให้มาก คิดว่าเรายังเลวอยู่เรายังชั่วอยู่มองน่นนิดมองนี่หน่อยแม้แต่ชั่วนิดเดียวก็จับจิตว่ามันชั่วมากจะได้ทุ่มเทกําลังกายกําลังใจทําลายให้มันพินาศไปยาใช้คําว่าไม่เป็นไรถ้าไม่เป็นไรแล้วก็เสร็จลมมรรกทุกอายทึงกล่าวต่อไปบอกว่าแม้แต่อยู่ระหว่างโสสนาราละเอียคือพระสกิคาคามี ก็ยังมียังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านอยากไปนี้อีกไม่เกินสิบวันจะถึงอนนาคามีเห็นไหมโสดาละเอดก็คือสกิทาคามีถ้าจะิเป็นหลงวะโสดาละเอียดคือพระโสดาบันถ้ามาอะไรจะถึงสกิทาคามีถ้าไม่ได้ว่าอย่างนั้นท่านบอกว่าอยู่ระหวานน่างนี้อยู่ระหว,าว่างพระโสดาละเอียด ได้จากนี้ไปอีกไม่เกินสิบวันจะถึงอนาคามีคำจำให้ดีนะว่าไม่เกินนะไม่ใช่ครบสิบวันและก็ไม่เกินครบกำหนดจากวันนี้ไปหกสิบวันก็จะจบกิจในพระพุทธศาสนาเป็นพระอรหันต์ท่านบอกก็ฟังเพียงเท่านี้ใจก็ฟูดีใจเกือบตาย แต่ก็ระงับความดีใจไว้เส้นได้ว่าเรามันเลวตรงไหนบ้างถ้าเรายังหาเลวจบพบไม่หมดความจบกิจพุทธศาสนาจะไม่มีสำหรับเราท่านก็มองหาความเลวทุกจุดในด้านสังโยชนิสิประการท่านบันทึกต่อไปว่าสมเด็จโปรดให้พิจารณาความตายให้มาก นีส่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมภริตเองมาสมประทับเจนเห็นมีฉับพันรรังสีรัศมีประการผ่องใสแล้สมเด็จพระจอมไตรกตองตัดว่าสามเกศสีเอ๋ยเจ้าจนจะเศรกิจในพุทธศาสนาอยู่แล้วกิจเองของท่านของเธอจะไม่มีอยู่แล้วมันยังเหลืออยู่นิดหน่อย ในระหว่างนี้จงพิจรารณาความตายให้มากอย่าสนใจกับกายอย่าสนใจกับกายของเราอย่าสนใจกับกายของคนอื่นอย่าสนใจกับวัตถุธาตุใดๆเราตายแล้วเรานำไปไม่ได้เธอจงพิจรารณาขันห้าให้ละเอียดอย่าข้ามแม้แต่จุดเล็ก ว่าวรูปก็ดีเวทนาสัญญาแสงขันยิ่งยนก็ดีมีอะไรบ้างที่เป็นเราเป็นของเราวางภาระมันเสียหมดอย่ากำหนดว่ามันเป็นเราเป็นของเราตามันทึกแต่งกล่าวต่อต่อไปว่าท่านมหากาจยนะท่านบอกว่าการทำจิตพิจารณาขันห้าละเอียดนั้น ได้แก่การเข้าสมาธิให้ถึงที่สุดแล้วก็พิจารณาขันห้าถ้าจิตมันเกิดมีอารมณ์ฟุ้งซ่านในระหว่างที่พิจารณาให้วางภาระในการพิจารณาเสียจิตจับสมาธิตามเดิมให้จิตอารมณ์ทรงตัว ให้มันทรงให้มากที่สุดสุดที่จะทรงได้จิตใจผ่องใสมีจิตเป็นเอกาตาคือมีอารมณ์เฉยเป็นหนึ่งแล้วก็จับจิตถอยลงมานิดหนึ่งใช้อารมณ์คิดพิจรารณากันห้าให้ทําถอยหน้าถอยหลังไปอย่างนี้ไม่ช้าจะจบกิจพระพุทธศาสนาเวลานี้กําลังใจของเธอหรือนี้เดียว คือเยื่อใหญ่ที่มีความสำคัญมากแม่นกได้แก่วิชาอาวิชาก็คือฉันทะกับราคะฉันทะจงอยาพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรมโลกราคะจงใช้ปัญญาพิจารณาว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพรมโลกไม่มีอะไรสวยไม่มีอะไรดีมันเป็นที่ขังของความทุกข์ และท่านก็บ,บันทึกไว้บอกว่าเย็นใกล้ค่ำ2สิงหาคม2506เป็นอนันว่าการพิจารณาหรือก็ท่านพบกิจจุดนี้ของท่านันตอนเย็นวันที่2สิงหาคม2506อัลบรรดาท่านทั้งหลายเวลาการพูดไปมันก็ไม่มีแล้วนี่หมดเวลาพอดีจำปฏิบัติทาของท่านไว้ผมถือว่าบรรดาท่านทั้งหลายมีกำไรเป็นกรณีพิเศษ ถ้าขอสาวกขององค์สมเด็จพระบรมลโลกเเศทุกท่านจงพากันปฏิบัติตามปฏิบัติทาของท่านบาุเท่าความดีจะถึงท่านเอาละต่อที่นี้ไปขอทุกท่านทรงดียาบททั้งสีบริการในครบกำหนดจิตตามมัตยยาสายจนกว่าจะถึงเวลาอันสมควรสวัสดี